สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนและ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะมื้อนี้ยายไหมพาพี่น้องมาเบิงบักพร้าวค่ะบักพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยค่ะพี่น้องค่ะดกดกนี่เขาปลูกมาได้สี่ห้าปีแล้วค่ะเนี่ยเป็นลูกค่ะหน่วยดกหลายค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็ออนซ้อนของเพิ่นหลายค่ะของคนที่รู้จักกันนะคะญาติพี่น้องที่รู้จักกันเลยค่ะ สวนเพิ่นค่ะงามหลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดกหลายต้นบ่สูงเลยค่ะพันเตี้ยน้ำหอมพันเตี้ยแซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะน้ำหอมมากๆเลย นี่ค่ะ เนี่ยหน่วยงามงามเบิ่งหน่วยค่ะ นี่กำลังกำลังกำลังใหญ่เด้อค่ะเด้อเนี่ย คนไทยก็ตื่นเต้นอ่อนซ้อนหลายค่ะดกหลายค่ะงามหลายค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยนะพี่น้องนะเบิ่งเบิ่งพี่น้อง แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้องนะ อยากมีบ่กี่ต้นก็โอ้ยมีความสุขแล้วพี่น้องเนาะ ได้เห็นบักพร้าวน้ำหอมต้นพันเตี้ยต้นงามๆอย่างนี้ดีใจหลายค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นปลูกดีใจนำเพิ่นค่ะพี่น้องงามหลายค่ะนี่เพิ่นใช้เวลามาสี่ห้าปีเด้พี่น้องกว่าสิเป็นหน่วย ได้หมากได้ผลนะคะ ใช้เวลาคือกันค่ะพี่น้องต้องดูแลอันนี้เพิ่น ปลูกแบบบ่ค่อยได้ดูแลค่ะทิ้งๆขว้างๆค่ะ เพิ่นบ่ค่อยได้มาเบิ่งมาแยงค่ะ อย่างนี้แหละค่ะคนมีเงินน่ะเนาะเพิ่นบ่ค่อยสนใจเท่าไหร่ นี่ค่ะงามหลายอันนี้เพิ่นเพิ่งมาเอาใจใส่ตอนที่มันเป็นลูกค่ะ <laughs> ดกเลยค่ะพี่น้องค่ะงามหลายแต่ว่ามีน้ำค่ะของเขาน้ำดินดีน้ำดีค่ะไม่ต้องกลัวถ้ามีดินดีน้ำดีมะพร้าวนี่ดกดีเลยค่ะ นะคะน้ำนั่นนะ นะคะ คลองน้ำนะคะ ของเพิ่นอยู่ใกล้น้ำเด้อค่ะเด้อหนูนะน้ำแพร่พับอยู่ข้างๆค่ะ มีทุกต้นค่ะหน่วยงามหลายค่ะดกหลายกำลังเป็นดอก เป็นอันนี้ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ งานนี้ก็สบายแล้วค่ะเพราะเป็นลูกเป็นผลแล้วก็สบายแล้วค่ะ ยายไหมก็ได้เบิ่งแต่ความอ่อนซ้อน ตื่นตาตื่นใจอ่อนซ้อนหลายค่ะ เฮาเฮาปลูกของถ้าได้เป็นหมากเป็นผลก็ดีใจนะพี่น้องเนาะ ได้เห็นผลผลิตเห็นผลออกมาน่ะเห็นเป็นหน่วยเป็นผลออกมาเนี่ยโอ้ยดีใจค่ะพี่น้อง หายเหนื่อยนะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็โอ้ยเพิ่นอ่อนซ้อนของเพิ่นค่ะเพิ่นดีใจหลาย เพิ่นว่ากว่าสิเป็นลูกเป็น หน่วยออกมาเนี่ยก็ใช้เวลาสี่ห้าปีเด้อค่ะเด้อเพิ่นบอก นี่เพิ่นสิใส่ปุ๋ยเด้อค่ะเด้อใส่ปุ๋ยใส่ อะไรต่างๆของเพิ่นนี่แหละค่ะ เพิ่นก็มาเบิ่งมาแยงดูแลของเพิ่นแล้วค่ะ เพิ่นเห็นผลผลิตออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ชื่นชมนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อสวนเพิ่นสวนบักพร้าวเพิ่น งามหลาย นี่ค่ะก็เป็นบักพร้าว ต้นเตี้ยหรือพันธุ์เตี้ยเขาว่ากันนะคะเด้อ เห็นแล้วก็อ่อนซ้อนหลายเนาะ พี่น้องค่ะ ยายไหมก็พาพวกเจ้ามาเบิ่งมาชมกันค่ะ อยู่ใกล้ๆน้ำดีหลายค่ะพี่น้องนี่ ต้นบ่สูงปานใดเด้อพี่น้องเด้อเอามือยื่นจับได้เลยค่ะ สบายๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหน่วยงามหลายค่ะ ยายไหมก็สิพาชมเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ พาพี่น้องมาอ่อนซ้อนบักพร้าวค่ะมาเบิ่งมาชมบักพร้าว สวนของเพิ่นที่รู้จักกันนะคะงามหลายค่ะพี่น้องค่ะ เห็นของเพิ่นงามเฮาก็ดีใจเฮาอ่อนอ่อนซ้อนนำเพิ่นค่ะ นี่มาถ่ายตอน เที่ยงเที่ยงเด้อค่ะเด้อตอนสิบเอ็ดโมงตอนเที่ยงเลยค่ะ มองเข้าไปข้างล่างต้นเตี้ยอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งข้างล่างเลยค่ะ อืมเนาะหมาน้อยน่าฮักน่าฮักค่ะพี่น้อง <laughs> มันก็มานำ <laughs> หมาน้อยบอกว่ามาเป็นเพื่อนเด้อเพิ่นว่า <laughs> เกิด เกิดจับหมกปลา <laughs> หมกปลาบักพร้าวก็แย่แล้วพี่น้องเนาะ ยายไหมก็ พามาชมเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเอาไว้คลิปหน้ายายไหมสิพามาเบิ่งอีกค่ะ อ่ายายไหมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆกำลังใจทุกๆคนค่ะที่เข้ามาติดตามยายไหมเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่มาทักทายยายไหมเข้ามาติดตามยายไหม ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจยายไหมเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะยายไหมลงอีหยังลงไปเพิ่นก็มาเบิ่งมาให้กำลังใจยายไหมขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ยายไหมก็พามื้อนี้พามาเบิ่งบักพร้าว และขอบคุณเจ้าของสวนบักพร้าวนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อบักพร้าวเพิ่นงามหลายๆอ่อนซ้อนของเพิ่นค่ะยายไหมก็สิขอตัวไปก่อนไปก่อนค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ